อบว่าไม่เชื่อแน่นอนในเรื่องเด็กที่เด็กขึ้นเขาเนี่ยนะครับ นะครับ นี่แหละนะแล้วในวันข้างหน้ามันจะตอบเขายังไงนะครับจะตอบเขายังไงแล้วมาวันนี้นะครับมันบอกว่านะครับเด็กสามารถขึ้นเขาได้เดินปลาส้มเดินตามปลาส้มไปเนี่ยนะครับมันขัดกันหมดนะครับอันนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าตัวเองเนี่ยนะครับ เหมือนกับเราดึงเชือกอ่ะมันติดเชือกติดข้อผูกอ่ะข้อนะครับเชือกติดข้อผูกนะครับ ทีนี้แกะไม่ได้นะแกแก้ตัวเองไม่ได้นะแกแก้เองไม่ได้นะเนี่ย นะครับเดี๋ยวพอไปถึงวันขึ้นนะพอมีคำถามขึ้นมาเนี่ยมันจะยิงสวนกันไปยิงสวนกันมาเพราะมันเป็นความเชื่อของจำเลยตั้งแต่แรกนะครับว่าเด็กขึ้นเขาเองไม่ได้นะครับ เด็กขึ้นเขาเองไม่ได้แล้วก็มันเหลือเวลาไม่นานเนี่ยนะครับ มันเหลือเวลาไม่นานแล้วจำเลยจะตั้งหลักทันนะครับ เห็นไหมจำเลยตั้งหลักไม่ทันแน่เพราะว่าเด็กขึ้นเขาเองไม่ได้เนี่ยมันฝังในจิตในใจจำเลยแล้วจู่ๆมาเจอทีมนะครับทีมกฎหมายของจำเลยเนี่ยนะครับมาออกรูปแบบนี้นะครับ จำเลยปรับไม่ทันนะครับ ปรับไม่ทันแน่นะครับขนาดนะครับเราเอาแบบที่ว่านะครับ ตอนวันที่11กลางคืนน่ะนะครับจำเลยพักนอนอยู่ที่บ้านหรือจำเลยไปทำอะไรในคืนวันที่11เห็นไหมล่ะนะครับจำเลยบอกว่าคืนวันที่11ไปทำก่อสร้างเห็นไหมล่ะ นั่นแหละครับมันสับสนวุ่นวายไงนะครับคนมันสับสนวุ่นวายนะครับเรื่องตรงนี้ นะครับ มาคาดดำแล้วโอ้วันได้พบศพจำเลยมันพูดเองนะครับดังลั่นป่าว่าน้องขึ้นมาเองไม่ได้แน่นอนใช่ครับตรงนี้แหละและเดี๋ยวพาขึ้นไปถึงตรงนู้นนะครับเรามาวิเคราะห์กันดีนะครับมันนะครับมันแน่นอนนะครับ ลุงมงคลว่ามันจะต้องมีอะไรขำๆอีกเยอะนะครับเนี่ยว่าทำไมพวกเราจะต้องได้รู้ด้วยนะครับโอ้นะครับเพราะฝั่งโจทย์เราอยู่ฝั่งโจทย์ นะครับเราอยู่ฝั่งโจทย์นะครับ นะครับแล้วนะครับฝั่งโจทย์นะครับพยานโจทย์มันเยอะนะครับ หนึ่งในนั้นอาจจะมีใครสักคนนะครับ เห็นไหมล่ะหนึ่งในนั้นนะครับพยานเยอะอย่างพ่อแบมอะไรอย่างนี้นะครับว่า อิ้วนะครับแล้วเราก็จะรู้นะครับเห็นไหม ว่ามีการตอบยังไงอ่ะครั้งที่แล้วเห็นไหมล่ะ ที่เขาบอกว่าวันที่11น่ะเวลา9 โมงกว่าๆนะครับจำเลยนะครับเข้าไปทำอะไรในกอไผ่เห็นไหมล่ะ จำเลยก็นะครับตอนให้สัมภาษณ์สื่อนะครับโอ้ยนะครับนะว่ากันนะก็ลงจากเขามากรีดยางวัด GPS ลงจากเขามาก็ไปอาบน้ำแล้วก็ไปรับพระ นะครับพอเจอคำถามแบบนี้จำเลยก็ตอบว่าไปหาหน่อไม้ใส่หมกฮวกนะครับ หาหน่อไม้ใส่หมกฮวกเนี่ย นะครับน่าเชื่อถือนะครับว่านี่แหละมันตั้งหลักไม่ได้ไงนะครับเราไม่รู้ว่าขึ้นไปข้างบนแล้วเขาจะถามคำถามอะไรนะครับเขาไม่มีคำตอบหรือไม่มีช้อยให้เราเนี่ย นะครับเขาไม่มีช้อยให้เราเลือกนะครับ เขาไม่มีช้อยให้เราเลือกนะครับ เห็นไหมเพราะมันไม่ใช่ความจริงไงนะครับสิ่งที่จำเลยนะครับกำลังโกหกคนทั้งโลกนะครับทุกวันนี้นะครับแล้วจำเลยก็จะจำไม่ได้ไงนะครับเพราะคำพูดของจำเลยแต่ละคำที่พูดออกมาเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงนะครับมันเป็นคำแก้ตัวไปวันๆน่ะเมื่อก่อนน่ะนะครับจนถึงเดี๋ยวนี้นะครับจำเลยก็ต้องเอานะครับคลิปวิดีโอต่างๆนะมาไล่จดบันทึกจดบันทึกจดบันทึกนะครับว่าได้คุยอะไรไปมั่งเห็นไหมล่ะว่าได้คุยอะไรไปมั่งนะครับเขาก็จะไล่จดบันทึกจดบันทึกเห็นไหมล่ะตอนแรกๆมันไม่ได้จดบันทึกอ่ะนะครับที่เขาไปสัมภาษณ์ทีๆบ่อยๆเมื่อก่อนเนี่ยนะครับรู้นะครับน้องหายเวลาไหนตอนไหนนะครับเห็นไหมล่ะ รู้น้องหายเวลากับบอกว่าเมียโทรไปบอกนะครับว่าน้องหายนะครับเห็นไหมครั้งแรกนะครับครั้งที่สองนะครับบอกว่านะครับไปรับพระมาแล้วนะครับ ไปรับพระมา ครั้งที่สองบอกว่าอ๋อนะครับน้องนะครับ น้องสดิ้งนะครับน้องสดิ้งมาบอกที่บ้านเอาได้กว่านั่นนะครับครั้งที่สามบอกว่าไปรับพระมาแล้วถึงรู้ว่าน้องหายเห็นไหมล่ะสามครั้งไม่เหมือนกันถ้านักข่าวถามคำถามเดียวกัน นะครับตรงนี้แหละ นะครับมันเป็นเรื่องอะไรที่ นะครับเนี่ยตอนนี้นะครับจำเลยก็ต้องไปหาคำพูดพวกนี้มาท่องจำนะครับอู้มันยากนะครับมันยากนะครับโอ้มันเยอะนะครับที่แกพูดหลุดออกไปมันเยอะนะครับเกินคำบรรยายนะครับเกินที่จะจำได้